ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้ารอก AR DC ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ๆครับนี่เลยนะครับอาการหนักมากๆนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวไดชาร์ปนะครับแล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนนะครับประคอง spool นะครับปรับคอนนะครับพี่ๆตัวนี้อีกหนึ่งลูกนะครับเรียกได้ว่าอาการหนักมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้ารอก AR DC ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะครับเป็นประกันจากอีเทิลนะครับต้องขอบคุณที่ดูแลหลังการขายนะครับมาเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ก็ ล้างให้ด้วย เตรียมส่งกลับไปให้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับกับเจ้ารอก AR DC ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสียงวีดกังวาน นะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับพี่ๆครับ